มาสวัสดีครับผมอยู่กันในเกม WWE ทู เค ยี่สิบห้า นะฮะ ตอนที่ เจ็ด แล้วในโหมด Showcase ป่ะ พร้อมแล้ว ต่อเนื่องกันเลยวันนี้นะ อ่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Umaga เจอกับ John Cena เด้อศึก New Year Revolution ปี สองพันเจ็ด นะฮะ เออเหมือนจะเป็นการป้องกันแชมป์โลกของ John Cena ด้วยนะฮะ โอเค ไม่รอช้า Let's go
The champion thrives in these situations.
อ่ามา จอห์นซีนาป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะฮะ แมตช์ป้องกันแชมป์เจอกับ Umaga นี่ฮะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี่ตอนนั้น Umaga นี่ยังไม่เคยแพ้ใครนะเออตามเนื้อเรื่องจริงนี่ Umaga มาแพ้ John Cena ครั้งแรกนะฮะนะถ้าจำไม่ผิดนะ Umaga ขอท้าชิงแชมป์จาก John Cena New Year Revolution ปี สองพันเจ็ดนะศึกต้อนรับปีใหม่อะไรเราโดนก่อนดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อัดล่างเวทีให้หลอดเต็ม ตามเวลาที่กำหนดเอาแล้วครับผม
Cena's gonna have to go all
อะไรไม่โดน เออ
No one has been able to withstand Umaga thus far.
มาดิมาดิ ทุบไปทีดิ
Owen has made a mockery of
อัดล่างเวทีให้หลอดเต็มแล้วก็ทำการเหวี่ยงชนบันไดเหล็ก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Cena could be
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเหวี่ยงข้างล่างก่อน จับไปเดี๋ยวโอ๊ย
champion tonight.
อะไรนักหนาล่ะฮะ
Can't overcome the terrifying.
มาดิดิ ข้างล่างดิมันมันจับเวลาทำไมวะมันพาเราลนเนี่ยฮะอัดล่างเวทีหลอดเต็มเดี๋ยวก่อนอยู่เฉยกระโดดทิ้งบอมโอ้ยเกือบเต็มโอ้โหโคตรเยอะทิ้งบอม
Spatula. We have
เห็นโอ้ยไม่โดนอีกเอออีกนาทีอีกนาทีโคตรหลายอันเล่นหลบได้อีกมานี่ดิ
in this one. Expect
มันแก้อีกเอ้ยอะไรอะไรเราฮะ
it's going to get
อะไรละโอเคผ่าน
on a track to
ต่อไปกดโอเหวี่ยงชนบันไดเหล็กอันนี้ไม่จับเวลาแล้วไม่ต้องรีบแล้ว
Bloody, and it will come down
ไม่ต้องรีบแล้ว
who wants it more.
เออโอเคกรรมการนับหกแล้วโอเคเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
The steel steps,
อันต่อไปเหมือนอะไรอ่ะ
target with that attack. I don't know if it was strategic
อัดให้
Umaga or just a result of his
ตัวส้มเหรอ
Either way, taking out Cena's foundation
อัดให้ตัวหรือหัวเนี่ยส้มนะเออแล้วก็โจมตีหนักใช่ไหมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X โจมตีหนักเออ superkick ไปก่อนแล้วก็ทำการวิ่งโจมตีนะโอเคสามภารกิจชุดเป็นชุดเป็นชุดโอ้ยโอ้ยอะไรอย่ายุ่งดิข้างล่างนั่นคือผู้จัดการของ Umaga นะฮะเออเฮ้ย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 ยางยางข้างล่างคือผู้จัดการ Umaga ชื่ออะไรอะอาฮันโดอาเลฮาโดเอสตาดาเออหายจากตัวเกมไปนานมากนะตั้งแต่ปี สองพันเก้า ใช่ไหมเออไอผู้จัดการตัวแสบนั่นแหละ เห็นตอนแรก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เรียกเขามาเซ็นสัญญา ผมก็นึกว่าจะมีเซ็นสัญญาเข้าร่วมกับกับ Bloodline ของจริงนะ แต่ที่ไหนได้เรียกมาเพื่อเซ็นสัญญาให้มีในตัวเกมนะเออเสียดาย เอสตาด้านี่ตอนไม่ได้อยู่กับ Umaga นี่เขาก็ไปเป็น จี เอ็ม อี ซี ดับเบิลยู ยุคใหม่นะเออ แล้วก็เคยเป็นผู้จัดการของเจคอบฟาตูเออในค่ายอินดี้มาผู้จัดการลูกชาย Umaga ด้วยนะ ซิมฟาตูมา โอ้ยไม่โดน
Specimen to marvel at, Corey, and his handler, Armando Alejandro Estrada,
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว combo สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม X เออ ทูบโอเคผ่าน combo หนักสองรอบนะฮะ Umaga นี่ถ้านับกิมมิค Umaga นี่อยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไม่กี่ปีนะ สองพันเจ็ด สองพันแปด อืม สองพันเก้า นี่เขาออกไปแล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ อ่าโอเคอ่านให้ตัวส้มผ่านตัวส้มหัวส้มนะฮะเออผ่านต่อไปเหลือวิ่งโจมตีเดี๋ยวก่อนเสริมแรง โอ้ มันจะขวางกรรมการโอ้โหเขาให้วิ่งโจมตีจอห์นซีน่ากรรมการอยากมีบทเหรอฮะ
The attacks Umaga has been delivering,
ฮะ อยากมีบทเหรอฮะฮะ
injuries mounting on
อันนี้อัดให้ตัวส้มผ่านไปแล้วนะ ต่อไปเหมือนอัดให้หลอดเต็มใช่ไหมน่ะ
Ah, there's
เอออัดให้หลอดเต็มมากรรมการโดนไปด้วยฮะ
And Umaga, of course, coming from a very
อัดให้หลอดเต็ม
some of the greatest athletes
เสริมแรง
come from the
headbutt โอ้ยไม่โดน Umaga นี่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกิมมิกจาเมานะฮะเออจาเมาที่คู่กับโรซี่นั่นแหละฮะ พอหลังจากนั้นก็มาเป็นกิมมิก Umaga กิมมิก Umaga ก็ก็จะรวมแบบชนเผ่าให้เป็นกิมมิกตัวเองนะฮะเออแบบชนเผ่าเต็มตัวพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องต้องมีล่ามแปลโอ้ยโอ้ย เสียดายนะเออมีฝีมือเสียดายนะที่ เสียชีวิตก่อนไว้อันควรก่อนหน้านั้นก่อนเสียชีวิตนี่มีข่าวว่าจะกลับมาใน Royal Rumble อยู่นะ แต่พอดีไปเสียชีวิตสักก่อน อาจให้หล่อเต็มใช่ไหมโอเค มาขึ้นเชือกมาขอ Samoan Splash หน่อยดิ บิซามัว Splash นี่ฮะถือว่าเป็น แรงบันดาลใจให้นักมวยปล้ำรุ่นหลังนะเออโดยเฉพาะเจคอบฟาตู โซโลซิกูว่าเนี่ยเอาท่าไม้ตายไปใช้นะเออ
Thickness and size.
โอเคผ่านอาจให้หลอดเต็มต่อไปเหมือนอะไรอะ
Thighs, his calves, they give him a great power and a great base. It makes him almost impossible to knock off his feet.
วิ่งโจมตีที่มุมเหรอโอเคเหวี่ยงเข้ามุมก่อน ไป โอเคเข้าเนื้อเรื่องนะฮะเออเข้า cutscene
Umaga just overpowering him.
มา
Look at the strength.
พาดนะแขวนก่อนแขวนมา ตัวเหมือนคิงคองหน้าเหมือนเสือแต่ร้องเป็นแมวนะเมียว <laughs> ชอบแหกปากอ่ะเสริมแรงกรรมการอย่ายุ่ง เดี๋ยวมึงโดนอีกกระโดด headbutt มานี่
Been able to stop Umaga.
อูอูอาอา มา จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดภาษาซามัวเออมาอยู่เฉยมาใส่ hip attack ในท่านี้นี่ ลูกหลานเอามาใช้กันเยอะแยะนะวิ่ง bump วิ่ง bump เอ้ยเป็นซามัวเอ้ยเออซามัวโดนรองเท้าอ่ะโอ้ยเอาเจอรวบกด ยางเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหตุการณ์จริง Umaga จะแพ้ด้วยการรวบกดอย่างเงี้ยแหละเออมันมันแพ้ช็อตเมื่อกี้แน่ๆเลย ชีวิตจริง Umaga แพ้นะแพ้ครั้งแรกโดยการ โดนซีน่ารวบกดนะแต่ในเกมนี่ไม่แพ้เว้ยในเกมต้องชนะเว้ย
And Corey, you know there's no force
มา อ่าใส่ Samoan Drop ใช่ไหม อาร์ สอง สี่เหลี่ยมโอเคมา Umaga นี่เป็นน้องชายแท้ๆของริกิชิเลยนะเออ part ที่แล้วนะมามาจับใส่ Samoan Drop นี่ อาร์ สอง สี่เหลี่ยมต้องรอให้หลอดฟ้าเต็มก่อนนะ
Smells Cena's blood in the water.
อะไรอ่ะ
What he's thinking here.
Barrel to belly โอ อาร์ สามลงสี่เหลี่ยมโอเคโอ อาร์ สามลง สี่เหลี่ยมโอเคผ่านเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Oh, man, why on
เอ้ยยังไม่กดยังไม่กดดีกว่าเอ้ยจำไว้ยังทำภารกิจไม่เสร็จเว้ย ภารกิจต่อไปเอาชนะให้ได้แล้วก็ใส่ Samoan Splash นะฮะโอเคเรามีท่าไม้ตายพอดีเว้ย ใส่ Samoan Splash แล้วเอาชนะให้ได้มาขอขึ้นเชือกก่อนเฮ้ย ขึ้นเชือกก่อนเฮ้ยเฮ้ยสีหน้าวิ่งมาอะไรเราโดดหลบได้เว้ยฮะ หมุนเตะนี้คนผมโคตรชอบท่านี้เลยคนตัวใหญ่ที่หมุนเตะสวยนะ เออโซโลก็เอาไปใช้นะท่านี้มา Samoan Splash นี่มา ทิ่มคอไปโอเคผ่านเรียบร้อยฮะใส่ไม้ตายแล้วจับกดชนะหนึ่งสอง ยังอีกโอ้โหจับกด ภารกิจต่อไปจับกดให้ชนะนะฮะ ปฏิซามัว นี่ไงเล่านี่ไงเล่านับช้าเหรอฮะมา นับช้า มานี่ซีน่ามานี่ดิ จับยก ฟาดไปดิเออกรรมการมันนับช้าหมันไส้ หมันไส้ มาอีกทีดิมาโอ้ยซีน่ายุ่งยุ่งเฮ้ยรวบกดรวบกด เอา ยางยางยางรวบกดอีกเอาชนะให้ได้เดี๋ยวก่อนมึง
Yeah, what's he doing?
มานี่ดิมานี่ดิ ถ้าไม่ตายเราเหลืออีกอันเว้ยจับมานี่มาซามัวสไปเออไปหมดซิ่งทั้งทีฮะ กรรมการ เอาหนึ่ง เอาสองโอ้โหช้านะยังว่านะ อ๋อภาคนี้นี่กรรมการถ้าโดนอัดจะนับช้านะฮะ เออเออช้านักเหรอฮะให้รู้บ้างว่าใครบางอาจนับช้าฮะประเทนบาประเคนบาทาให้หนึ่งยก <laughs> จอมบ้าอยู่แล้ว Umaga เอ้ย โดนทีเดียวจะสำออยอันนี้อย่านับช้านะเฮ้ย ให้รู้บ้างว่าใคร เอารวบกดเลย เร็วๆ เอา หนึ่ง สอง สามโอเคผ่านกรรมการนับช้าเอาโดน damage การโดนกระทืบไปไง <laughs> เฮ้ยทำเหมือนอยู่นะภาคนี้ นับช้าต้องอัดเรื่อยๆมันไส้เว้ย อ่าผู้ชนะได้แก่นี่ได้แชมป์โลก WWE นะฮะเออถือว่าเป็น What If นะ เพราะว่า Umaga ไม่เคยได้แชมป์นี้นะฮะได้แค่แชมป์อินเตอร์นะ นี่รอบนี้ได้แชมป์โลกจากจอห์นซีนาเมียว
Truly no
เมียวนี่ได้แชมป์เมียว นี่เฮ้ยถือว่าดีนะเนี่ย
his way.
อ่าอาผ่านเรียบร้อยได้ศึก New Year Revolution ได้เข็มขัดเนอะได้ Umaga ยุค สองพันเจ็ด ได้ผู้จัดการตัวแสบนะ แล้วก็จอห์นซีนายุค สองพันเจ็ด นะครับ โอเค เรียบร้อย ผ่านฉลุย อ่าจบไปเรียบร้อยสำหรับคลิปตอนที่ เจ็ด นะฮะ คลิปต่อไปเป็นการ อุ้ย Three Minute Warning นะฮะโรซี่แล้วก็จาเมาหรือ Umaga เจอกับ เอ โอ พี อ๋อ เป็นแมตช์แบบแมตช์ What If เนอะแมตช์จัดทำขึ้นพิเศษเนอะในศึก Day One อาจจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยเด้ออากองขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ